วิธีแก้ปัญหาสัญญาณการโทรผ่านแอปพลิเคชัน LINE ขาดๆหายๆนะครับ ลองมาติดตามดูคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ก็เราไปดูกันเลยนะครับ ให้เราเข้าไปในแอป LINE ของเราก่อนนะครับ แตะเข้าไปในแอป LINE นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาแตะตรงหน้าหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะตรงหน้าหลักนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แตะตรงรูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาตรงคำว่าโทรนะครับ แตะตรงคำว่าโทรตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเจอคำว่าการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรนะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่ามีเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอยู่นะครับ ทั้งสองช่องนะครับ ให้เราปิดนะครับ เปิดใช้งานการโทรแบบ Full HD นะครับ ให้เราติ๊กสีเขียวตรงนี้ออกนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกให้เป็นสีเขียวตรงนี้ก็คือจะเป็นการโทรแบบ Full HD เวลามีสัญญาณสูงๆนะครับ จะใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราไม่แรงนะครับ ก็จะมีเสียงขาดๆหายๆนะครับ ให้เราติ๊กออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะตรงโหมดการโทรนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะตรงโหมดการโทรนะครับ แล้วให้เราเปลี่ยนเป็นโหมดปกตินะครับ ให้เราแตะเป็นปกติตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาติ๊กถูกใช้ OpenSL ตรงนี้ออกนะครับ ตรงสีเขียวนี้นะครับ ให้เราแตะออกนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับวิธีการใช้งานการโทรแอปพลิเคชัน LINE นะครับ แบบไม่ให้เสียงขาดหายนะครับ เวลามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่ำนะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ